สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้าสูตรพอกหน้าสูตรนี้จะช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใสขาวกระจ่างใสไวจริงๆเลยนะคะ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะและยังช่วยกระชับรูขุมขนและยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่ผิวผิวหมองคล้ำผิวไม่สม่ำเสมออย่าพลาดสูตรนี้เลยนะคะ โอเคค่ะเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยนะคะ ส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะนะขวดในส่วนของโยเกิร์ตเขาจะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้นช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใสช่วยลดเลือนริ้วรอยช่วยกระชับรูขุมขนช่วยเรื่องฝ้ากระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง ช้อนชาหรือแล้วแต่ใครใบหน้าเล็กใบหน้าใหญ่สามารถเพิ่มลดอัตราส่วนได้ตามต้องการเลยนะคะ ตัวต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้มะนาวนะคะ ในส่วนของมะนาวเขาจะมีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยนะคะ ก็จะมีกรด เอ เอช เอ ก็จะช่วยให้ผิวของเราขาวกระจ่างใสอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ยังช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่แพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใช้เป็นน้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำมะนาว เราจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชานะคะ นี่เลยนี่เลยนะคะ คือน้ำผึ้งเราจะใช้น้ำผึ้งอยู่ที่ หนึ่งช้อนชานะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งเขาจะช่วยฆ่าแบคทีเรียตัวที่ตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ และยังช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ในส่วนของน้ำผึ้งนะคะ เราจะใช้อยู่ที่หนึ่งช้อนชา ผสมเลยค่ะ สูตรนี้แนะนำแนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะถ้าใครที่ใส่น้ำมะนาวนะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำมะนาวเขาจะค่อนข้างไวต่อแสงนะคะ ถ้าใครไม่ใส่น้ำมะนาวก็ทำได้เช้าเย็นเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ สองถึงสาม ครั้งเลยนะคะ นี่ค่ะ เรามาพอกกันเลยค่ะ ไม่แนะนำให้ทำเยอะนะคะ ไม่แนะนำให้ทำเก็บนะคะ ให้ทำใช้ครั้งต่อครั้งนะคะ นี่ค่ะ มาพอกแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปล้างออก เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนล้างออกนะคะ นี่เลยนะคะทุกคน หน้าตาที่ไปล้างออกมาแล้วนะคะ หน้าใสเต่งตึงมากๆเลยนะคะ นี่คือไม่ได้ทาอะไรนะคะ คือล้างมาหัวก็ยังเปียกๆเลยนะคะ หน้าสดๆล้นๆมาให้ดูเลยนะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็อย่าลืมไปทดลองทำใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ